คำนวณสถิติบอลด้วยระบบ AI แม่นยำปลอดภัยไม่ต้องนำเฝ้า แอดไลน์เลยที่ @sborobot ศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ข้างล่างนี้นะครับ แอดไลน์แล้วก็อย่าลืมแจ้งนะครับว่ามาจากช่องชายผู้บ้าคลั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่ ฟานเดอ เบ็คระบบการเล่น การบ้าน 5 ข้อของโอเล กุนนาร์ โซชาช่วงพักเบรกทีมชาติแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะได้พักแข้งพักขาอีกรอบหลังมีฟอร์มการเล่นไม่ดีนักเนื่องจากมีเกมทีมชาติเข้ามาแทรกแซงพอดิบพอดีและไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าทันทีที่กลับมาลงสนามอีกคำรบแฟนบอลปีศาจแดงย่อมต้องการเห็นทีมรักกลับมาระเบิดฟอร์มเฉิดฉายให้ได้อีกครั้งจะว่าไปแล้วนะครับการได้พักเบรกน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเกิดขึ้นอย่างถูกที่ถูกเวลาเนื่องจากผลงานในสนามของพวกเขากลับมาสร้างความน่ากังขาไม่เลิกนะครับถึงขนาดเก็บได้แค่แต้มเดียวเท่านั้นในลีก2เกมหลังสุดแม้นักเตะหลายรายนะครับจะโชว์ฟอร์มโดยส่วนตัวได้อย่างยอดเยี่ยมในต้นซีซั่นแต่สิ่งที่ปีศาจแดงยังคงจัดการไม่ได้ก็คือการ control เกมให้สำเร็จตลอด 90 นาทีและมันก็มีผลกระทบทางด้านลบอีกด้วยตอนนี้ยังเร็วไปที่จะบอกว่าทีมไหนมีโอกาสคว้าแชมป์ไปเชยชมมากที่สุดแต่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหากพวกเขาปล่อยให้ปัญหายืดเยื้อต่อไปมันย่อมไม่เป็นผลดีแน่และนี่คือการบ้าน 5 ข้อของโอเล กุนนาร์ โซชาที่จำเป็นจะต้องแก้ไขให้ได้ด้วยการใช้เวลาว่างช่วงพักเบรกทีมชาติให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ประเด็นที่ 1 ระบบการเล่นโอเล กุนนาร์ โซชาครับบอกกับลูกทีมในช่วงปรีซีซั่นว่าหมาก 4-3-3 คือกลยุทธ์ที่เหมาะที่สุดสำหรับปีศาจแดงในซีซั่นนี้แต่ไม่นานเท่าไหร่นักแผนการเล่น 4-2-3-1 ก็ถูกนำกลับมาใช้อีกจนได้และหลังจากที่เห็นเรดเดวิลยังหนีไม่พ้นโดนคู่แข่งทะลวงประตูจากเกมโต้กลับแทบทุกนัดอีกตามเคยมันจึงเกิดคำถามที่น่าสนใจว่าตกลงพวกเขาสมควรเน้นหนักในเรื่องของการเพิ่มความเฉียบขาดในเกมรุกหรือว่าจะหันไปหาวิธีขันแนวรับให้รัดกุมมากขึ้นดีเนาะแน่นอนนะครับว่าการพูดนั้นเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าการลงมือทำและฟุตบอลในสนามจริงก็ไม่ใช่ฟุตบอลในวิดีโอเกมมันจึงต้องใช้เวลาไม่น้อยต่อการสร้างสมดุลให้เกิดขึ้นภายในทีมแต่จะอย่างไรก็ช่างนะฮะเชื่อเถอะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและมีโอกาสลุ้นคว้าแชมป์จนถึงช่วงท้ายซีซั่นพวกเขาจำเป็นจะต้องยึดถือแผนการเล่นแผนใดแผนหนึ่งเท่านั้นที่ work ที่สุดแทนที่จะสลับแผนไปเรื่อยเปื่อยจนดูราวกับว่าพวกเขาอยู่ในห้องทดลองยังไงอย่างนั้น ประเด็นที่ 2 คู่หูในแดนกลางนี่คือโจทย์ใหญ่อีกข้อหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังแก้ไม่ตกและสลับสับเปลี่ยน2มิดฟิลด์ตัวกลางมาตลอดทั้งซีซั่นโดยไม่มีใครการันตีตำแหน่งในทีม 11 ตัวแรกได้สักทีถึงขณะนี้สกอตต์แม็กโทมิเนย์กับเฟสก็ยังเป็นคู่หูที่โอเล กุนนาร์ โซชาให้ความไว้เนื้อเชื่อใจมากที่สุดหลังจาก2ดาวเตะมีบทบาทสำคัญแต่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าถ้าปีศาจแดงต้องการยกระดับเกมให้ก้าวขึ้นไปอีกขั้นพวกเขาจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลงในจุดนี้ ดังนั้นจะเห็นได้ชัดเจนว่าซีซั่นนี้ดอนนี่ฟานเดเบกกับเนวยามาติสต่างก็ส่งสัญญาณในแง่ดีออกมาทั้งคู่แต่น่าเสียดายที่ไม่มีใครเลยสามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเจ้านายได้กระทั่งไม่มีตำแหน่งที่ถาวรในทีมจนกลายเป็นคู่แม็กทูมิเน่กับเฟรสที่ยังคงได้ลงบู๊เป็นตัวจริงทั้งที่สโมสรก็มีออปชั่นให้เลือกมากมายหลังจากใช้เงินเสริมทัพมาโดยตลอด ประเด็นที่ 3 กราบซ้าย มันเป็นปัญหาโลกแตกอีกชิ้นที่แมนเชสเตอร์จะต้องจัดการบริหารให้ดีในยามที่มาคัสแรชฟอร์ดเรียกความฟิตกลับมาได้สำเร็จแต่เท่าที่เห็นนะครับยังคงเป็นลูกทีมคนโปรดของกุนซือหน้าละอ่อนเพียงแต่ต้องแข่งขันกับเพื่อนร่วมต้นสังกัดหากหวังจะได้ลงเล่นในตำแหน่งโปรดปรานนี้กล่าวคือปอบาต้องการมีอิสระในเกมรุกบริเวณริมเส้นข้างสนามเช่นเดียวกับเจสซี่ลินการ์ดเพื่อเปิดทางสะดวกให้กับบรูโน่เฟอร์นันด์สบัญชาเกมอย่างเต็มที่ตามแบบฉบับของนักเตะหมายเลข10ขณะที่เจดันซันโชก็เคยเล่นในพื้นที่ทางซ้ายนี้อีกทั้งอองโตนี่มาร์ซิยาวก็ซัดประตูได้จากกราบซ้ายในเกมล่าสุดพบกับเอเวอร์ตันโดยที่ยังไม่นับรวมถึงแอนโทนีเอเลงกาดาวรุ่งของทีมซึ่งโลดแล่นทางด้านซ้ายเช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วนะครับลองคิดดูเถอะนะครับว่าหากทั้งหมดฟิตเปรี้ยใครกันที่สมควรยึดครองพื้นที่ทางด้านซ้ายของสนาม ประเด็นที่ 4 บิ๊กแมตช์จ่อคอหอยเป็นเรื่องแปลกที่ในยามตกอยู่ภายใต้ความกดดันโอเลกานาโซชามักจะเอาตัวรอดได้เสมอจึงอาจส่งผลให้เขารักษาเก้าอี้ไว้ได้จนป่านนี้แม้จะไม่มีใครตอบได้ว่าเขาจะดวงแข็งแบบนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหนนะครับโดยเฉพาะหลังจบโปรแกรมทีมชาติแมนเชสเตอร์จะต้องเจองานช้างแมมมอธเนื่องจากมีคิวต่อกรกับทีมระดับหัวตารางของซีซั่นก่อนแบบมาราธอนนะครับรวมทั้งยังมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มที่ต้องให้ออกแรงควบคู่กันไปด้วยเป็นเช่นนี้แล้วปีศาจแดงจะต้องพัฒนาฟอร์มการเล่นให้แจ๋วกว่าต้นซีซั่นที่ผ่านมาให้ได้ แต่ก็นั่นแหละครับไม่แน่ว่าโอเลกานาโซชาอาจจะพาลูกทีมถูไถเอาตัวรอดไปได้อีกตามเคยแม้ฟอร์มในสนามอาจไม่น่าประทับใจอะไรก็ตามมากนัก ประเด็นที่ 5 ส่วนเกินของโรงละครสุดท้ายแล้วนะครับแมนเชสเตอร์สมควรต้องจริงจังสักทีสำหรับอนาคตของพ่อค้าแข้งที่ได้แต่นั่งตบยุงรอที่ข้างสนามโดยเฉพาะอย่างยิ่งดอนนี่ฟานเดอเบกที่แทบไม่มีส่วนร่วมกับทีมเลยนอกจากนั่งจับเจ้าอยู่บนสมมานั่งสำรองและสมควรที่ต้องโบกมือลาลงละครแห่งความฝันในช่วงเปิดตลาดในเดือนมกราคมหากว่าสถานการณ์ของเขาจะยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับแล้วไหนดีนเฮนสันอีกรายที่ทำไปทำมาสอดท่าว่าจะต้องรับบทบาทพักรองในทวารมือสองต่อไปอย่างแน่นอนหลังจากดาบิด เดเคอายึดตำแหน่งตัวจริงเอาไว้ด้วยผลงานที่น่ายกนิ้วให้พร้อมกันนี้ยังมีเรื่องบทบาทในระยะยาวของทั้งเจสซี่ลินการ์ดและอองโตนี่มาร์ซิยาวรอการสะสางด้วยเช่นเดียวกันนะครับอีกทั้งอะไรในแผงหลังของแมนเชสเตอร์ก็สู้จะไม่สามารถพึ่งพาอะไรได้มากนักจากภาพใหญ่ของโอเลกานาโซชามีขุมกำลังที่ดีพอไม่เป็นสองรองใครขาดก็แต่เขาจำเป็นจะต้องเจียระไนให้นักเตะฉายฟอร์มเก่งออกมาให้ได้ก็เท่านั้นก่อนที่มันจะสายไป เมื่อถึงช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนี่คือ 5 สิ่งนะครับที่โอเลกุนาโซชาจะต้องแก้ไขข้อจุดบกพร่องนี้ให้โดยเร็วที่สุดนะครับโชว์กึ๋นหน่อยโซชาถ้าหากทำไม่ได้แล้วนะครับฤดูกาลหน้าก็คงไม่สมควรที่จะคุมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปได้แล้วนะครับเพราะว่าเวลาล่วงเลยมานานแล้วนะครับโอกาสที่ให้มาก็นานเยอะพอสมควรแถมยังซื้อนักเตะเข้ามาให้ในนักเตะที่ตัวของโซชาต้องการยกตัวอย่างเช่นเจดันชันโชและลาเฟลวารานฉะนั้นฤดูกาลนี้นะครับจะต้องมีแชมป์ติดไม้ติดมือและก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะครับฉะนั้นแล้วฤดูกาลหน้าเราคงไม่เห็นโอเลกุนาโซชาเป็นกุนซือไปแสดงอีกต่อไปอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าหากบอร์ดบริหารยังจะให้โอกาสอีกก็ไม่รู้จะว่าอย่างไรแล้วล่ะครับนี่คือสิ่งที่โอเลกุนาโซชาต้องทำและเป็นเพื่อนหรอกครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับ 5 สิ่งนี้นะฮะ